สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ประจำการอยู่กันนะครับพิชกีกีค่ะ
แล้วก็ออนนะคะ พร้อมกับอัปเดตเรื่องราวบันเทิงหลายเรื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องร้อนๆที่ยังต้องติดตามกันต่อเนื่องก็มีเหมือนกัน
จ้ะ ถูกต้องนะคะ ที่ผ่านมาวงการบันเทิงของเราเนี่ยโอ้โหข่าวบันเทิงก็คือไม่ได้พักกันเหมือนกันนะคะออน
อืมใช่
แต่ว่าล่าสุดมันมีคนหนึ่งมาให้เราได้แบบว่ากระชุ่มกระชวยแล้วก็หายหน้าหายตาให้เราได้หายคิดถึงกันเนี่ยมากลับมาเจอหน้าอีกครั้งหนึ่งคือพี่แอนดริว
ค่ะ
เกรกสันนั่นเอง
ว้ายจริงหรือเปล่า
เธอจำได้ไหมมันจะมีฉายาเมื่อก่อนเขาบอกว่าเทวดาตัวพ่อ
ใช่ ได้ข่าวว่าคนนี้คือแบบหาตัวจับได้ยากมากนานๆทีจะรับงานที
ถูกต้อง
ออกงานก็ไม่ค่อยออกนั้น
ใช่
ปีนึงก็คือบางทีเป็นปีก็ไม่ได้เจอด้วยนะ
ใช่ละครอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาทางหน้าจอกันเยอะนะคะปัจจุบันนี้พี่แอนดริว เกรกสันเนี่ยอายุ47 ปีแล้วนะคะล่าสุดเมื่อคืนนี้นะคะดิฉันก็ได้ไปเจอกันเองเลยนะคะกับพี่แอนดริวนี่แหละในรอบหลายปีเลยนะในงาน gala premiere ภาพยนตร์ลี้ลับเวียนว่ายตายเกิดเรื่องราวและของสิ่งลี้ลับที่มาไล่ล่าชีวิตนะคะจะเป็นเรื่องของเวรกรรมที่ตามตัวหรือว่าปีศาจที่ตามติดนั่นเองนะคะรวมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมืออย่างโดนัทมนัสนันท์นวลปางตรีชิตนะคะหญิง ชัชยารุจินานนท์หรือว่าชัชชานั่นเองนะคะปิงปองสแกวันกำกับการแสดงโดยจิ๊บทิวาเมยไทยสงนะคะดูพร้อมกันได้ 11 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
ก็ได้เจอกับพี่แอนดรูทั้งที เชื่อว่าพี่พีทก็คืออัปเดตชีวิตมาแล้วแหละเรียบร้อยเนาะว่าช่วงที่หายหน้าหายตาหายไปไหน
ใช่
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าไม่ได้หายไปไหนหรอกจริง ๆ แล้วอ่ะก็ยังมีผลงานให้ได้ชมกันบ้าง แต่ว่าอยู่ในช่องอื่นๆ แต่ว่าถ้านับจริงๆอ่ะก็คือหายไปตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ด้วยแหละด้วยระบบการทำงานแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ทำงาน รวมถึงสมัยนี้เนี่ยการผลิตละครก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเนี่ยปีละ100เรื่องนะมีไม่กี่ช่อง แต่สมัยนี้ช่องทางก็เยอะขึ้น แต่ว่าผลิตรวมกันทุกช่องอ่ะยังไม่ถึง100เรื่องเลยพูดง่ายๆก็คือว่ามันก็ไม่ได้มีงานให้ทำเยอะขนาดนั้นสำหรับนักแสดง่อ่ะเนาะ
อ่ะ ใช ก็ต้องพูดตามตรงว่าเดี๋ยวนี้ละครหลายๆช่องอย่างช่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็หยุดผลิตกันไปเยอะนะคะก็ไปอยู่ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่แอนนี่บอกว่างานมันก็เลยหายหน้าหายตาไปโดยปริยายนั่นเองนะคะยิ่งยุคนี้เหมือนกันนะคะคนเปลี่ยนมาดูโทรศัพท์มือถือมากขึ้นเนาะจากเมื่อก่อนเนี่ยคนจะดูโทรทัศน์นะคะก็ยังต้องยิ่งปรับตัวเลยทีเดียวพี่แอนดิวยังบอกด้วยว่ามองว่าเรื่องการปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่อาชีพนักแสดงอาชีพเดียวหรือคนในวงการบันเทิงนะทุกอาชีพนั่นแหละในยุคนี้ทุกคนก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะคะซึ่งช่วงนี้หลายคนอาจจะเห็นนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพตอนนี้อาจจะรู้ว่าเอ๊ะมีน้ำมีนวลขึ้นหรือเปล่าอวบอั่นขึ้น
ก็ไม่ค่อยเปิด ใช่ อืม อืม อบอ่านขึ้นไหม
พี่แอนดิวพูดเองเลยว่าช่วงนี้ก็คือมันไม่ได้ถ่ายทำอะไรไงก็คือก็เลยยอมรับว่าก็อวบขึ้นแต่ว่าถ้าสมมุติว่าช่วงที่ต้องทำงานจริงๆอ่ะตัวเองก็คือรับผิดชอบอยู่แล้ว
กลับมาเข้าเชฟ
ก็จะเข้าเชฟดูแลตัวเอง
โอ้แต่ก็ดูดีเหมือนเดิมเลยนะ
เอาจริงไม่เปลี่ยนเลยนะ
ใช่ปะ
คุณผู้ชมจริงๆนะบางทีเด็ก
จริง
Gen Z อะไรเงี้ยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
งงและงงเพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยออกมาให้เราเห็น
ใช่แต่ว่าพอ Gen Y พวกเราเนี่ยโอ้โหพอเห็นพี่แอนดิวอย่างเงี้ยนานๆทีนะเราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ
ว้าย จริงก็กรี๊ดนะ
หลายคนก็ต้องสงสัยสิว่าอ้าวอย่างนี้แล้วช่วงที่ผ่านมาไม่ได้มีงานแสดงไม่ได้มีละครไม่ได้มีอะไรต่างๆแล้วพี่แอนดิวเอาเงินที่ไหนกินเอาเงินที่ไหนใช้
อืม ทำอะไร
เขาบอกว่ามีธุรกิจเล็กๆ
อ๋อ
เราก็พยายามจี้ถามแล้ว แต่ว่าเขาบอกมันเล็กจริง ๆ จนไม่อยากจะพูด <laughs> เป็นแนวเหมือนแบบเหมือนปล่อยห้องอะไรอย่างเงี้ยปล่อยห้องให้เช่า
อ๋อ
ปล่อยห้องขายอะไรประมาณนี้ก็แบบ
อ๋อ
ทำเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นพอรายได้ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารหมาแมว แล้วก็ค่าอาหารประทังชีวิต ซึ่งก็เจ้าตัวบอกว่าที่ตัวเองใช้ชีวิตแบบนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะก็เคยทำงานเยอะมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเก็บเงินมา
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆก็คือเขาบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีหนี้สินอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือพี่แอนดิวเนี่ยใช้เงินแบบว่ารัดเข็มขัดมาตั้งแต่เข้าวงการคือไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยอะนะคะก็เลยมีเงินใช้อยู่แบบสบายๆแล้วก็สบายใจนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่แอนดิวกันค่ะ
อืมอืม
แล้วหลังจาก ที่ รูปแบบโครงสร้างของธุรกิจมันเปลี่ยนไปละครมันก็ทำน้อยลง แต่ว่าช่องมีมากขึ้น เราก็ได้ไปเล่นช่องอื่นก็รูปแบบของงานช่วงหลังผมก็เห็นว่า ถ้าเขาเริ่มไปดูใน ใช่ โครงสร้างของ production มันก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งมันก็ต้องให้เวลาปรับตัวกันนิดนึงที่เมื่อก่อนเนี่ยรายได้หลักของสถานีโทรทัศน์ก็คือโฆษณา แต่รูปแบบของการโฆษณาก็เปลี่ยนไปจาก โทรทัศน์ทีวีธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาเป็นโทรศัพท์ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดแต่ว่ารูปแบบของงานมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย จากที่เมื่อก่อนมีเกณฑ์มันก็จะมีขอบเขตว่างานก็จะมีประมาณนี้แหละมันเลยนี่มากไม่ได้แต่พอเริ่มมีช่องต่างๆมากขึ้น มีของต่างประเทศเข้ามาของเราก็เริ่มเป็นสากลมากขึ้นงานก็เริ่มจะโหดขึ้นผมว่ามันไม่ได้กระทบแต่ในเมืองไทยนะครับในต่างประเทศในแม้กระทั่งในฮอลลีวูดทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด จากที่เมื่อก่อนนักแสดงที่เขาเล่นภาพยนตร์เพียงอย่างเดียวเขาก็จะไม่เล่นทีวีเลยที่ต่างประเทศทุกวันนี้เขาก็ต้องเล่นไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวผมว่าประชาชนทุกคนก็ต้องปรับตัวกันมากใครไม่ปรับตัวก็ อยู่ลำบาก มันเป็นอะไรที่แบบเล็กๆส่วนตัว มีบ้านให้คนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแนวอสังหาอะไรไป
เล็กๆเล็กๆอย่า จะพูดยังไม่กล้าเลยนะ <laughs> พอค่าอาหารหมาแมว พอค่าอาหารตัวเองอะไรผมไม่มีหนี้สิน แล้วก็เราก็อยู่แบบ บีบรัดมาตลอด <laughs> โลโปรไฟล์แต่ว่ามันก็ไม่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องแบบมาจำกัดอะไรตัวเองเพราะผมก็อยู่แบบเนี้ยสบายๆมาตลอดครับ
เห็นไหม
จบแล้วเหรอคะคลิป
จบแล้วค่ะ
โอ้สั้นจังเลย
คุณออนเป็นข่าวที่คุณออนโฟกัสมาก
อ๋อพี่แอนดู
คือมันดารายุคเราอะเนาะใช่ไหม
ใช่เรา
<laughs>
ก็ได้อะเราเรียกว่าโตมากับเขาเราโต่มากับการดูละครเขาดีกว่า
ใช เมื่อก่อนนี่คือโอ้โหคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปใครไปหาแบบว่า Footage เก่าๆนะก็คือพี่แอนดริวนี่คือพระเอกแบบที่หล่อแบบเนาะ
จริง
คือแบบโครงสร้างหน้ารอยยิ้มการพูดอะไรมันมีเอกลักษณ์ไปหมดเลยนะคะ
จริงใช่ ก็ไปรอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพี่แอนดรูเป็นพระเอก ส่วนนางเอกของเรื่องก็คือจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเมื่อกี้เราเห็นแล้วพี่โดนัทมนัสนันท์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าอยู่วงการกันมา 20 ปี พี่โดนัทบอกว่า พอรู้ว่าเป็นพี่แอนดรูอะรับเลย
อืม อ่ะเป็นใครก็รับนะเธอไม่ได้ร่วมงานได้ง่ายๆ
รับเลย จริง ไม่ค่อยได้เจอตัวกันด้วยนะคะ ก็เลยได้มาเล่นด้วยกันในเรื่องนี้นะคะ พอพี่โดนัทเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นทางผู้กำกับด้วยก็พูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมละครแล้วก็ซีรีส์ที่ผลิตน้อยลงเหมือนกัน ก็ยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะสำหรับนักแสดงนะคะ
ค่ะ
อย่างกรณีพี่โดนัทเองเนี่ยก็ไม่ได้มีงานละครเข้ามาเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นได้ในอนาคตค่ะ
ใช่นะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือพี่โดนัทต้องบอกว่าเขาบอกว่าทุกวันนี้นะคุณภาพของ production แล้วก็ฝีมือคนไทยก็เก่งไม่แพ้ใครนะยิ่งในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยที่มีเงินทุนการผลิตเนี่ยสามารถผลิตภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ที่แบบคุณภาพสูงเนี่ยเรียกว่าส่งออกจนแบบไปเข้าตาต่างประเทศเนี่ยแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับเนี่ยได้แบบอย่างดีมากๆอย่างเรื่องภาพยนตร์ของใหม่ดาวิกานะคะที่แสดงผีใช้ได้ค่ะพี่โดนัทบอกว่าเนี่ยพอเห็นอะไรแบบนี้แล้วมันไปคว้ารางวัลไปชนะใจคนต่างประเทศได้มันตบเข่าฉาดเลยนะมันแบบมันสะใจอะวงการประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปถึงขนาดนี้แล้วถึงงานจะน้อยลงแต่พี่โดนัทก็บอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ยังรับงานอยู่นะก็มียังถ่ายภาพยนตร์นะคะแล้วก็ซีรีส์ค่อนข้างหนักก็คือจะมีอยู่ประมาณ
อืม จริง ค่ะ เนาะ
2-3 เรื่องนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ได้พักแล้วกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนจะจดจำกับพี่โดนัทบทบาทที่มันซับซ้อนถ้าบทไหนที่มันซับซ้อนยากๆอ่ะ
ค่ะ ดักดาเครียด
เขาจะนึกถึงโดนัทมนัสนันกันเธอถูกไหมล่ะ
จริง จริง
ยิ่งการแสดงของเรื่องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเองนะคะก็ต้องบอกว่าถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์เลยนะ
ค่ะ
เพื่อให้ได้แบบว่าเข้าใจเรื่องตัวอาการของโรคของผู้ป่วยที่มีอาการของเรื่องภาวะอารมณ์นะคะแล้วก็ตัวละครจริงๆจนกลายได้ไปทำจิตบำบัดเป็นเรื่องส่วนตัวคือจากที่แบบไปปรึกษาเรื่องของบทบาทตัวละครของโรคของคนที่เป็นในตัวละครกลายเป็นว่าสักพักหนึ่งเริ่มไปปรึกษาเรื่องตัวเองพี่โดนัทบอกเอ้าพอไปแล้วเฮ้ยโอเคนี่
อืม ซึ่งมันดีนะ เออ ใช่ อืม
ได้คุยกับนักจิตบำบัดนะคะได้แบบได้เล่าอะไรให้ฟังได้ให้เขามองอีกมุมหนึ่งนะคะที่แบบว่าถ้าเรามองอยู่คนเดียวเราก็จะเข้าใจแค่มุมของเรานะคะซึ่งพี่โดนัทบอกว่าการที่เข้าไปพบทางจิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดเนี่ยไม่ได้ตัวเองเป็นคนป่วยมีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่แปลกไม่แปลกสมัยนี้เป็นเรื่องปกติมาก
ใช่ ให้มองเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปพบได้นะเอาจริงๆสมัยนี้
อืม ใช่ มีเรื่องอะไรในใจมีเรื่องอะไรที่ไม่รู้จะพูดกับใครบางทีพูดกับคนแปลกหน้าที่เขามีความรู้มันอาจจะสบายใจกว่าด้วยซ้ำนะอย่างพี่โดนัทเองบอกว่าขนาดเรื่องของคุณสามีอ่ะที่ติดถ่าย
ฮะ ใช่ เออ
TikTok อ่ะก็ยังเอาไปปรึก
ตามติดชีวิตมากๆ
ษาคุณหมอด้วยนะคอนเทนต์
<laughs>
TikTok เอยอะไรนี่แหละแต่ช่วงที่ไม่มีละครก็ได้ TikTok เนี่ยแหละที่มาเป็นช่องทางให้ได้แสดงฝีมือแต่พี่โดนัทได้เล่นบทเดียวเลยนะใน TikTok
วีนเหวี่ยงสามีอยู่แล้วจนบางครั้งเนี่ยหลายคนอินไงเธอ
เออ
คุณผู้ชมหลายคนอินว่าแบบหุยโดนัททำไมเหวี่ยงสามีแรงขนาดนี้
ขี้หงุดหงิดหรอเพราะ
ทำไมวีนขนาดนี้เป็นแบบ
ออกมาทุกคลิปเป็นแบบนี้ตลอด
ซึ่งโดนัทบอกว่าทุกคนมันคือการแสดงมันเป็นคอนเทนต์ก็คือถ่ายเล่นกับคุณตามคุณสามีเขาเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ดีใจนะที่คนอินจนพักหลังด้วยความเป็น
<laughs> เออ
perfectionist ไงเวลาถ่ายปุ๊บแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยยังวีนไม่สมจริงถ่ายใหม่ค่ะ
ไทยใหม่เหรอเพราะเขาเป็นผู้กำกับไงแต่ก็ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นบอกว่าพยายามจะขายตลกขำๆแต่ไม่มีคนซื้อมุมนั้นเลย
อย่างนั้นเลย ใช่
ก็ยังไปซื้อมุมซีเรียสอยู่ดี
<laughs> ถึงขั้นพี่เคยเล่าให้ฟังนะว่ามีเคยแบบมีบทแบบง่ายๆติดต่อเข้ามาหุยไม่ซับซ้อนเลยตัวละครนี้อยากรับเลยค่ะพอพี่โดนัทบอกรับเท่านั้นแหละทีมงานบอกโอเคคุณโดนัทเดี๋ยวขอแก้บทใหม่ให้มันซับซ้อนขึ้น
เออ เอ้าไปอย่างนั้นไปทางนั้นไป
เป็นอย่างนั้น นะคะเดี๋ยวเราไปฟังพี่โดนัทมนัสนันกันค่ะ
การที่เราไปเจอ psychologist อะค่ะ คือนักจิตบำบัดเนี่ยนัทมองว่ามันไม่ใช่เป็นการที่แบบเราจะต้องป่วยหรือว่าไม่สบายนะคะ ใช่มันเป็นเรื่องที่โดนัทว่าทุกคนเนี่ยมันจะมีภาวะความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการที่ไปปรึกษาตัวละครเลยแบบเอาบทไปคุยกันไปถามเขาว่า ทำไม คนที่มีภาวะทางอารมณ์ หรือว่าทางจิตใจแบบเนี้ยเขาจะมีผลอะไรต่อร่างกายแล้วมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรเงี้ยคุยไปคุยมารู้สึกว่าสนุกการที่เราแบบได้เข้าใจเหมือนแบบลักษณะของคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเคลียร์ความเครียดความกังวลอะไรอย่างเงี้ยในจิตใจของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ได้เป็นแบบว่า
แต่ไม่ได้แบบมีอาการมีอะไรถึงไปหา
ไม่ได้เป็นก็คือจริงๆอะอยากไปเจอเพราะว่าไม่อยากจะสมมุติ ในการแสดงอยากจะแบบเข้าใจจริงๆว่าคนที่มีภาวะ PTSD อ่ะเป็นยังไง ตรงนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานใช่ไหมเราก็ทำอะไรพวกนี้มานานอะไรเงี้ยอย่างคุณตามเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกสนุกบางทีเราก็รู้สึกว่า มันกดดันเรา <laughs> ว่าเราต้องมีตารางในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามีบ้างว่าเอ๊ะต้องอธิบายเขายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีถามตอนนี้ไม่ได้ว่ารับไม่ได้นะก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เราแบบ ได้ใกล้กับ ผู้ชมของเรามากขึ้นนะคะแล้วก็มันก็จะมีหลายๆคอมเมนต์นะที่แบบว่าส่งมาว่าแบบไม่เคยเห็นโดนัทในมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันสนุกมีบ้างมาคอมเมนต์ว่า อยากให้ดูแลใส่ใจกันอย่าวินสามีมากเราก็เริ่มสงสัยฉันเล่นดีไป <laughs> คนก็จะเริ่มอินอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะก็มันก็จะมีแบบมีหลากหลายอะไรเงี้ยแต่
คนก็อินไงเป็นนักแสดงอ่ะ
ใช่ ใช่ต้องบอกว่าทั้งพี่แอนดิวและพี่โดนัทเนี่ยเป็นดาราที่แบบเหมือนสตาร์ไว้อะเธอ
เนาะ
คืออายุแค่ไหนแค่นั้นเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ 11 กันยายนนี้ก็ไปชมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะกับเวียนว่ายตายเกิดค่ะ
จ้ะอ่ะมาอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ยังเกาะติดกันแบบว่าในทั้งโซเชียลแล้วก็ในโลกของทีมข่าวบันเทิงอะไรต่างๆนะคะรวมถึงทีมข่าวหลักของเราด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับประเด็นเรื่องของกรณีวัดพระบาทน้ำพุนั่นเองนะคะของอดีตพระอลงกตค่ะที่มีคนบันเทิงใน แวดวงของเราเนี่ยเข้าไปเอี่ยวหลายคนเลยที่ทยอยเข้าชี้แจงหลักฐานกับทางเจ้าหน้าที่นั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้ตลกดังค่ะถั่วและเชิญยิ้มที่มีชื่ออยู่ในกลุ่มบุคคลที่มีเส้นทางการเงินที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดินทางพร้อมกับทนายความส่วนตัว เพื่อนำหลักฐานต่างๆ เข้าพบกับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ซึ่งพี่ถั่วและเองเนี่ยก็มาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะคะ ไม่แสดงความกังวลใดๆ ภายหลังเข้าพบบิ๊กเต่าก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยตนเองนำเอกสารมายื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ ทั้งเอกสารเกี่ยวกับสมาคมเชียร์ไทย และการทำภาพยนตร์พลังบุญนั่นเองค่ะ
โดยพี่ถั่วแระนะคะบอกว่าได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกสมาคมเชียร์ไทยโดยทิศอลงกตตั้งแต่ปี 2562 แล้วก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศนะคะด้วยการทำกิจกรรมชมช็อปชิมเชียร์ช่วยชาติช่วยศาสนา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการสนับสนุนในการดำเนินงานนะคะทั้งค่าเดินทางค่าอื่นๆยืนยันว่าเบิกอย่างถูกต้องซึ่งทิศอลงกตเนี่ยเป็นคนออกเงินให้นะคะแล้วก็ทำงานนี้มาตั้งแต่ปี 2562 กระทั่งปี 2563 2564 เริ่มถอยออกมาแต่ถ้ามีกิจกรรมติดต่อมาก็จะไปร่วมค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับกรณีการทำภาพยนตร์เรื่องพลังบุญนะคะ เป็นโครงการภาพยนตร์ซีรีส์ที่จัดทำโดยมูลนิธิธรรมรักษ์นะคะและวัดพระบาทน้ำพุ เพื่อเป็นกระบอกเสียงเล่าเรื่องราวชีวิตของผู้ป่วย HIV นะคะ ซึ่งทำเป็นภาพยนตร์ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ค่าผลิตเรื่องละ 300,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับเอกสารการจ่ายเนี่ยครบถ้วนนะคะ ซึ่งทิศอลงกตเองก็มีเงื่อนไขเพียงข้อเดียวก็คือออกอากาศให้ได้นะคะ โดยไม่ได้มีการตกลงเรื่องกำไรนะคะ หรือว่ารายได้จ้างแค่ไหนทำแค่นั้นร่วมงานกันก็มีเท่านี้เท่านั้นเองนะคะ ส่วนช่วงโควิด
ค่ะ
-19 ที่ผ่านมานะคะ ปี 2563 เนี่ยพี่ถั่วและเนี่ยยอมรับนะ ว่าได้ยืมเงินทิศอลงกตจำนวน 200,000 บาทจริง แต่ว่าก็ได้คืนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยแบ่งทยอยคืนทั้งหมด 12 งวด วันนี้ก็ได้มีเอกสารหลักฐานมาชี้แจงทางเจ้าที่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือกรณีที่มีการพาดพิงว่าถั่วแระเป็นตลกชื่อดังที่ครองที่ดินของทิศอลงกตเนี่ยขอปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะก่อนจะบอกว่าทำไมไม่ไปดูชื่อในกรมที่ดินเล่าถ้าไปดูเนี่ยก็จะรู้ทันทีว่าใครคือพี่ถั่วแระเนี่ยพูดไปแบบมีน้ำตาคลอไปด้วยนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมมีนักเลงคีย์บอร์ดไปคอมเมนต์ทำให้เสียหายทั้งธุรกิจครอบครัวร้าวฉานกินไม่ได้นอนไม่หลับล่าสุดเพิ่งถูกยกเลิกงานไปเชียร์ซีเกมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อีกด้วยนะคะอ่ะลองไปฟังเสียงพี่ถั่วแระนะเปิดใจเกี่ยวกับปมนี้หน่อยที่มีเอี่ยวเกี่ยวกับเงินของวัดพระบาทน้ำพุค่ะ
ค่ะ
ทำไมคุณไม่คิดวิเคราะห์ว่าใครเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรครอบครัวผมเสียหายเนี่ยธุรกิจผมเสียหายใครจะทำ ผมอยากรู้อ่ะแล้วนักเลงคีย์บอร์ดทุกคนเลยที่ลงมาในโซเชียลทั้งหมดเนี่ยผมเสียหายทั้งหมด ครอบครัวผมต้องเป็นยังไงอ่ะ นอนไม่ได้กินไม่หลับกันอย่างเงี้ย คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ผมไหมล่ะ ว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย ก่อนสิ หมดทุกเรื่องเลยครับหมดทุกเรื่องเลย เพิ่งแคนเซิลงานเชียร์ไปเนี่ย ซีเกมกำลังจะมาเนี่ยผมยังไม่เข้าไปหาหลวงพ่อเลย เพราะมันเหนื่อยแล้วเหนื่อยมากแล้ว ข้อดีๆของผมอะเอามาตีแผ่บ้างเถอะครับ ไม่ใช่เกิดเรื่องนิดเดียวเนี่ยน้ำผึ้งหยดเดียวทำให้ครอบครัวเล้าฉานเนี่ยมันไม่ใช่นะ ชัดเจนหมดนะครับเอกสารวันนี้มาให้ท่านรอง ดูเรียบร้อยหมดนะครับผมอยากย้อนถามคำถามพี่นะทำไมพี่ไม่ไปดูกันที่กรมที่ดินว่าไอ้ชื่อคนนี้มันมีอยู่ในโฉนดของใครต่อใครอะไรบ้างไหมถ้ามันเป็นความจริงนะผมต้องมีชื่อรับโฉนดที่ดินในกรมที่ดินแน่นอนที่จังหวัดลพบุรีอ่ะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าจะไปโยงถึงใครมั่งเนาะ ผมเรื่องนี้ปฏิเสธ1,000,000%ครับไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องเรื่องนี้เลยที่ดินไม่มีครับ
โควิดเนี่ยเคยยืมเงินหลวงพ่อไปด้วยใช่ไหมครับตอนนี้การคืนต่างๆเรียบร้อย
หมดเรียบร้อยแล้วครับเอกสารหลักฐานมีครับ 200,000 ครับ
เป็นช่วงไหนยังไงครับที่
ช่วง63ครับช่วงโควิดครับซึ่งตอนนั้นภารกิจหรืออะไรต่ออะไรมันก็สับสนชีวิตไปหมดนะครับเพื่อมาจับจ่ายใช้สอยอะไรแล้วก็ผ่อนเป็นเดือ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 นจนครบ12 เดือน ไม่เจอแล้วครับ ตั้งแต่63เนี่ย63นี่ผมก็มันไกลอ่ะความจริงผมไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังของท่านหรอกนะแต่ว่าตัวผมเองมันไกลมากบางทีเราไปคนเดียวมันก็ค่าใช้จ่ายแล้วอ่ะแล้วจะเอาลูกน้องไปอีกอย่างเงี้ยมันก็ มันไกลอยู่อ่ะ
นี่ก็เป็นฝั่งของพี่ถั่วแระนะที่บอกว่ามีเอกสารมายืนยันชัดเจนครบถ้วนในทุกๆกรณี
ค่ะ ใช่นะคะ ก็บางช่วงบางตอนที่สัมภาษณ์ก็มีอารมณ์มานะคะ อย่างด้านข้างของพี่โทและที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็คือบิ๊กเต่านั่นเองนะคะ ซึ่งทางบิ๊กเต่าเองเนี่ยก็เผยว่าจากการที่ดูหลักฐานเอกสารของพี่โทและแล้วเนี่ยนะคะ ก็เบื้องต้นทำทุกอย่างไปตามขั้นตอนค่ะ แล้วก็ในจะมีการเรียกว่าจะมีการดูเรื่องรายละเอียดหลักฐานด้วยนะคะว่า เป็นการจ้างงานแบบเหมาจริงไหมนะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็จะนำเอกสารหลักฐานทั้งหมดของถั่วและเนี่ยมอบให้กับพนักงานสอบสวนนั่นเองนะคะ หากสอบปากคำแล้วพบว่าถั่วและเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะกันถั่วและไว้เป็นพยานนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนกรณีที่มีข่าวว่าตลกชื่อดังถือครองโฉนดที่ดินของวัดพระบาทน้ำพุไว้เนี่ยบิ๊กเต่าระบุว่าไม่ใช่ถั่วแระนะคะตลกในเมืองไทยมีหลายคนบางคนยังไม่มาพบตำรวจแล้วก็มีตลกบางคนน่ะให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาด้วยซึ่งตลกคนนี้น่าจะมีคดีเพิ่มอีกค่ะว่าอย่างนั้นนะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเรื่องนี้ก็คือยังไม่จบ
ค่ะ ไม่จบนะคะ
แล้วก็ยังอยู่ในสำนักข่าวไทยแล้วก็ข่าวบันเทิงกันต่อไปด้วย
ใช่ ติดตามทางช่อง
ค่ะ
9 กด 30 ของเราได้เลยนะคะ ทุกช่องทางนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาที่สาวคนนี้ก็หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกัน เด้งเด้งก็เด้งเด้งไปข้างหน้า เด้งเด้งเห็นไหมเต้นได้รู้ไว
รู้เลยวายวายรู้เล ย
เนี่ยแหละดักแก่ของจริง <laughs> อ่ะคุณกิฟซ่านั่นเองนะคะ
<laughs>
หลายคนก็รู้จักกันในนามของ Girly Berry นะคะ ถ้าย้อนไปในปี 2000 นะ ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปสุดแซ่บเลย
สุดจี๊ด
ถ้าใครคิดถึงเนี่ยเตรียมไว้ได้เลย เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยกลับมาฉายเดี่ยวนะจ๊ะ
ว้าย
แล้วก็คนเดียวเท่านั้น โดยสาวกิฟซ่า Girly Berry ในวัย 41 ปีแล้วนะคะ เตรียมกลับมาทวงบัลลังก์ความแซ่บวันก่อนเพิ่งไปถ่าย MV เพลงใหม่มา ชื่อเพลง Thailand Dance Smell นะคะ ก็คือซึ่งจะเป็นเพลงเดบิวต์ในนามศิลปินเดี่ยวนะคะ ในชื่อใหม่ที่ว่า Gip See You นั่นเองนะคะ มาจากการที่เจ้าตัวเนี่ยอยากกลับมาเจอแฟนๆ
ค่ะ
อีกครั้งค่ะ
จริงๆก็มีคุยกับเพื่อนๆเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเพื่อนๆถอดใจก็เลยตัดสินใจทำเดี่ยวเลยยุคนี้คิดอะไรต้องทำเลยจะได้เดินหน้าไปได้นะคะพอทำเสร็จเพื่อนๆก็บอกว่าดีใจด้วยส่วนเรื่องอีกหนึ่งประเด็นที่คนขุดภาพเมื่อ 13 ปีที่แล้วตอนที่กิฟซ่าเนี่ยเป่าแอลกอฮอล์ขึ้นมาคือเอาง่ายๆก็คือมันมีเพิ่งมีประเด็นกรณีไงมารีเบอร์เนอร์เนาะเจ้าตัวก็บอกว่าเห็นข่าวนี้ที่เพื่อนส่งมาให้ดูก็ไม่ได้โกรธอะไรเห็นข่าวก็ต้องรีบไปอ่านคอมเมนต์ว่าคนรู้สึกยังไงบ้างก็ตลกตัวเองดีเหมือนกันสมัยก่อนจะชอบถูกแซวว่าขอน้ำ3
ประเด็นไป ค่ะ
ขวด ถ้าถามว่าเรารู้สึกยังไงในอดีตก็ตอนนี้เรียกว่ามันเป็น
<laughs>
digital footprint ไปละ
เนาะ
นะก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วก็ไม่ได้นอยคนเราผิดพลาดกันได้แล้วก็ฝากว่าทุกคนปัจจุบันนี้มันก็มีบริการนะเรียกรถเยอะแยะอย่าเสี่ยงเลยยิ่งเป็นคนมีชื่อเสียงเป่ามามันไม่คุ้มกันนะคะ
ใช่ค่ะเอาไปฟังเสียงกิฟซ่ากันค่ะ
คือถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาในอดีตอ่ะมันเป็น digital footprint คือเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ถ้าสมมติว่ามีข่าวอย่างนี้มาคนก็อาจจะหยิบจับอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากนึกถึงมันแล้วอะไรเงี้ยขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้นอยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอย่างข่าวที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะคนเราอ่ะมันก็มีการผิดพลาดกันได้เพราะว่าเราตอนนั้นก็มีการผิดพลาดเลยเพียงแต่ว่าพอเราเหมือนกับพลาดไปแล้วอะไรเงี้ยเราจะเรียนรู้กับมันยังไงแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปยังไงมากกว่าใช่ค่ะจริงๆก็คือถ้าสมมติดื่ม ก็อย่าขับค่ะเขาโฆษณากันอยู่ดื่มก็ไม่ต้องขับดีกว่านะคะเราก็นั่งรถสาธารณะโดยเฉพาะแบบ คนที่มีชื่อเสียงแต่จริงๆตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงอะค่ะก็ไม่คุ้มทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากที่จะบอกว่าจริงๆพี่ไม่ได้อยากเป็น digital footprint เลยนะคะแต่ว่ามันเป็นไปแล้ว อย่าลืมว่าดื่มอย่าขับค่ะไม่ใช่แค่เมานะคะดื่มห้ามขับค่ะ
ย้ำเหมือนกิฟซ่าเลยนะคะดื่มห้ามขับจริงๆสมัยนี้มันมีบริการเรียกรถอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ เยอะแยะ
หรือว่าแท็กซี่นะคะเอาที่เรียกว่าเราปลอดภัยแล้วก็คนร่วมถนนเนี่ยปลอดภัยดีกว่านะคะ
จริง ค่ะอีกหนึ่งงานนี้นะคะที่ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรต้องรีบกันเลยนะคะกับสุดยอดคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุงที่รับประกันเลยว่าจะได้เจอกับโอ้โหกองทัพศิลปินคุณภาพเพียบเลยและงานนี้ค่ะทิพวรรณ ปิ่นภิบาลหนึ่งศิลปินของเราก็ฟิตร่างกายเตรียมพร้อมสุดๆค่ะ
จ้า
เรียกว่า 72 ปียังแจ๋วค่ะ ศิลปินนักร้องเพลงลูกกรุงรุ่นใหญ่ทิพวรรณ ปิ่นภิบาล ที่มาถ่ายโปสเตอร์เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุง ยอดเพชร 11 กะรัตครั้งที่ 2 ตอน Timeless Legend Eternal Melodies งานนี้เจ้าตัวบอกว่าเตรียมฟิตร่างกายวอร์มเสียงไว้เต็มที่แล้ว รวมทั้งต้องดูแลเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยละค่ะ
พวกเราหลายๆคนก็ไม่ได้ร้องเพลงมานาน แล้วครั้งนี้เนี่ยได้กลับมาร้องเพลงของตัวเองเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตยอดเพชร 11 กะรัต Timeless Legend นะคะ Eternal Melodies ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่จะรวมตัวพวกเรา 11 คนนะคะมาร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงรัก เพลงเศร้า เพลงสนุกสนานนะคะ เราก็จะได้เจอกัน การที่จะรวมให้เรา 11 คนมารวมอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาเจอกันให้ได้เชียวนะคะ มานึกถึงความหลังเมื่อครั้งที่คุณฟังดิฉันร้องเพลงนะคะ <laughs> จะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้มคุณต้องมาเองนะคะเขาบอกถ้าไม่ร้องเพลงนี้เท่าไม่ได้เจอทิพวรรณโปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต ใครๆก็ต้องมีอดีตใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นเพลงนี้แหละมันถึงดังมากค่ะ
ศิลปินเต็มที่ขนาดนี้คอเพลงลูกกรุง ใครที่ยังไม่มีบัตรรีบไปจับจองกันได้ตั้งแต่วันนี้ กับคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุง ยอดเพชร 11 กะรัตครั้งที่ 2 ตอน Timeless Legend Eternal Melodies ที่รวบรวม 5 ศิลปินแห่งชาติ สุดาชื่นบาน วินัยพันธุรักษ์ รุ่งฤดีแพ่งผ่องใส จินตนาสุขสถิต วิรัตอยู่ถาวร พร้อมด้วยศิลปินแห่งตำนานเพลงลูกกรุง วิชัยปุญญยัน จิตติมาเจือใจ สารวณีโพธิเทศ อุมาพรบัวพึ่ง และศิลปินยอดเพชรรุ่นใหม่ สปายภาสกร คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 1 และอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายนนี้ ณ โรงละคร เอ็มเธียเตอร์ ถนนเพชรบุรี ในรอบเวลาบ่าย 2 โมงตรงค่ะ
เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเราอะรู้จักเยอะ
ลองตาม
<laughs> เชื่อไหมเมื่อกี้เรารู้ละ
<laughs> ใช่ โปรด
อย่าท้า
นั่นไงใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหม ดังนั้นต้องไปดูนะคะ
ค่ะ
รวมตัวศิลปินคุณภาพมากมายขนาดนี้นะคะ เปิดขายบัตรกันแล้ว ก็สามารถจับจองกันได้เลยไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางนะคะ
จ้ะ แล้วก็ไปเจอกันได้วันที่ 1 และ 2 พฤศจิกายนนี้นะคะที่ M Theater นั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะพวกเราสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ